แล้วค่อยขึ้นมารถขอเสียงปรบมือให้กับพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ พี่ไก่พี่ไก่ ขอข้างหลังเฮหน่อยเฮ โอเค
ถอยเลยครับถอยเลยครับ
สวัสดีเจ้าลำปาง โอ้มากันเยอะขนาดนี้ต้องบอกว่ายินดีจะนัดเลยหรือเปล่า เรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวลำปางที่เคารพรักทุกท่าน ต่อหน้าหอนาฬิกาลำปาง ผมบอกพวกคุณแล้วใช่ไหม ว่าเวลาอยู่ข้างเรา แล้วในที่สุด พวกเราก็ทำสำเร็จ ชนะ3 เขตจาก4 เขตครับพี่น้อง เป็นสิ่งที่พิสูจน์ กับพวกเราแล้วว่า ถ้าเราร่วมมือกัน ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ต่อหน้าหอนาฬิกาลำปาง ที่บ่งบอกถึงเวลาและอารยะของลำปาง เวลา แห่งการเปลี่ยนแปลงมาถึงแล้วครับพี่น้อง และพวกเราก็ทำอย่างสำเร็จโดยเฉพาะเขตนี้ 50,000 กว่าคะแนนคือความไว้วางใจของพี่น้องชาวลำปางที่ให้กับพี่ไก่ ผมขอรับประกันว่าพวกคุณไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน แล้วในเมื่อเวลาของพวกเรามาถึงแล้ว เราจะปล่อยเวลาประวัติศาสตร์อย่างนี้ไปไม่ได้โดยเด็ดขาด นี่คือเวลาของประชาชน นี่คือวาระของประชาชน นี่คือความหวังของประชาชน นี่คือความฝันของประชาชน ผมจะไม่มีวันปล่อยให้มันหลุดมือพวกเราไปโดยเด็ดขาด สำหรับคนที่เลือกพรรคก้าวไกล อย่างที่บอกไปต่อหน้าพระธาตุลำปางหลวง ว่าพวกเราจะทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยทำการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตให้พวกท่านไม่ผิดหวังแน่นอน ส่วนอีกกว่า 30% ที่เลือกพรรคพันธมิตรของเราพรรคเพื่อไทยตบมือดังๆให้พรรคเพื่อไทย ที่จะร่วมกันทำงานให้กับประชาชนเป็นที่ตั้งช่วยกันจัดตั้งรัฐบาลสนับสนุนพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปให้สำเร็จจนได้ และสำหรับ 20% กว่าๆของพี่น้องชาวลำปาง ที่ยังไม่เชื่อใจพวกเรานี่คือแมสเสจที่ผมอยากจะส่งไปหาพวกเขา ยังไงก็ดี ขอโอกาสให้นายกคนนี้รับใช้ท่านเหมือนคนลำปางทุกคน ให้ผมเข้าไปแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้ท่านออกแบบระบบเศรษฐกิจที่ทำงานให้กับคนทุกคนไม่ใช่แค่เจ้าสัวเพียงไม่กี่คน ถ้ามันยังไม่สุดพวกเรายังไม่หยุด เราต้องกระจายเศรษฐกิจไม่ให้คนลำปางแจกก่อนรวยอีกต่อไป เรามาสร้างงานสร้างอาชีพให้ลูกหลานที่ต้องไปทำงานที่เชียงใหม่กรุงเทพหรือระยองให้กลับมาอยู่กันที่ลำปางพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นครอบครัว นี่คือภารกิจของพวกเราที่เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นพวกท่านจะสู้ไปกับพวกผมไหม พวกเรายังมีงานต้องทำกันอีกเยอะมาสร้างการเมืองที่พลเรือนอยู่เหนือทหารการเมืองสำหรับคนทุกคนการเมืองที่ยอมให้คนเห็นต่างได้ความขัดแย้งเป็นเรื่องปกติของทุกสังคมมันอยู่ที่ผู้นำและการออกแบบระบบในการให้พวกเราอยู่ด้วยกันได้ไม่มีอีกแล้วรัฐประหารในประเทศนี้ ให้พวกเราพรรคก้าวไกลสสของท่านตอนนี้3คนสมัยหน้าไม่แน่จะเป็นสส4คนทั้งลำปางสสภาคเหนือของพวกเราสสทั้ง151คนของพวกเรารวมกับพรรคพันธมิตรทั้ง8พรรครวมกันเป็น313คนให้เขาไปเป็นตัวอย่างนักการเมืองที่พวกท่านเชื่อถือได้ เป็นนักการเมืองที่ทำตัวให้พวกท่านศรัทธาได้พอกันทีคอร์รัปชันในประเทศไทย และในเมื่อเราสามารถออกแบบระบบการเมืองที่มีระบบที่อนุญาตให้คนเห็นต่างได้แต่หาฉันทามติร่วมกันได้ ถ้าเราผู้เป็นผู้แทนราษฎรของประชาชนทำตัวให้พี่น้องประชาชนมั่นใจได้ศรัทธาได้การเมืองไทยจะไม่สะดุดหกล้มอีกต่อไป และในเมื่อเรามีสมาธิกับการเมืองที่นิ่งที่เป็นระบบแล้วเราก็ต้องมาสร้างเศรษฐกิจที่ทั้งเติบโต ที่ทั้งเป็นธรรมที่ทั้งลดความเหลื่อมล้ำแก้ไขปัญหาให้ทั้งกับคนรุ่นใหม่และแก้ปัญหาให้กับคนรุ่นใหญ่ไปพร้อมๆกันทำให้ลำปางเป็นเมืองต้นแบบห้ามพลาดที่น่าอยู่สำหรับคนทุกคน น่ารักมากเลยคนนี้น่ารักมากเลย และส่งมอบอนาคตที่ดีกว่าให้น้องคนนั้นหน่อย นี่คือภารกิจร่วมกันยังมีงานที่พวกเราต้องทำด้วยกันอีกเยอะ และทุกท่านก็รู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้เต็มไปด้วยอุปสรรค เต็มไปด้วยขวากหนาม แต่ด้วยเสรีภาพอิสรภาพภราดรภาพเอกภาพและความเข้าใจในคนของคนทุกคนผมเชื่อว่าการเดินทางครั้งนี้คุ้มค่าและไม่เหงาอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ และสำหรับคนที่ยังกลัวการเปลี่ยนแปลงคนที่ยังกลัวหอนาฬิกาที่อยู่คู่เรามาตั้งแต่ 2497 การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมดาของทุกสังคม บอกได้เลยว่าผู้นำคนใหม่คนนี้ รู้จักเร็วช้าหนักเบา บางเรื่องที่เป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนต้องเร็วต้องหนักผมกล้าตัดสินใจเพื่อแก้ปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องโดยไว
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
บางเรื่องต้องฟังมากกว่าพูดต้องช้าต้องเบาต้องค่อยๆแล้วเรามาหาฉันทามติใหม่ในความปกติใหม่ของโลกใบใหม่ของพวกเราไปด้วยกันคุณอย่ากลัวความเปลี่ยนแปลง สุดท้ายนี้ครับพี่น้องสุดท้ายนี้ ผมรู้ ว่าท่านเบื่อ ผมรู้ ว่าท่านเครียด เมื่อไหร่จะจัดตั้งรัฐบาลได้สักที เมื่อไหร่จะได้ส่งผมเข้าทำเนียบสักที ผมยังยืนยันคำเดิมเหมือนตอนที่เคยมาหาเสียงครั้งนี้ เราทุกคนต้องอยู่ด้วยความหวังไม่ใช่ความกลัว เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคขวากหนามที่จะถาโถมเข้ามาเราจะกินพวกมันเป็นอาหารเช้า และอยู่ด้วยความหวังความหวังว่าชีวิตที่ดีกว่าความหวังว่าครอบครัวเราจะดีกว่าความหวังว่าสังคมของเราจะดีกว่าความหวังว่าจังหวัดของเราดีกว่าแล้วเรามาเปลี่ยนประเทศไทยแล้วเรามาเปลี่ยนโลกใบนี้ไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ทิมพิธาหน่อยครับ